ร่วมรบที่อิรัก ยึดปืนจากข้าศึกมา
แต่ว่าบ่รีวิวนะ
ตอนตอนแรกมันเป็น เอ เค ครับตอนนี้ทำเป็นปืน
เจ้าของบ่อนุญาตมาไทย อืม
โปรดติดตาม ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ห้ามติดตาม
ปลาบ่ขึ้นตัวนี้
โอ้มันเป็นแก่แบบ
ของเก่าอันบ่
อย่าง
ลูกมันอยู่ไสมันบ่มีลูกตัวนี้
มีลูกบ่ล่ะ
ปืนบ่มีลูกตัวนี้ แม่นหยังครับ ปานบ่
นำไทย
ปานบ่เห็นอยู่นำกันเลย
ติดตามและจับกุม
กับอีกครั้งตามคำเรียกเรียกร้องของแฟนๆครับ
นั่น
โอ้มีอยู่ติอ๋อ หมดแล้วติ
หมดแล้ว ก็มัน
สิเห็นอยู่เนาะ